กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาพบกับช่องบองจีเออเรียนแบบเสียจงนะคะ
งานต่อ
เรียนแบบไม่เป็นหรอกค่ะ ก็นี่
คนสุรินทร์
อะไรนะ
นึ่งข้าว
นึ่งข้าวเหนียว โอ้ร้อนร้อน
กินกับลาบหมูเนาะ
กินกับลาบหมูกินกับน้ำพริกน้ำผึกกินกับอะไรก็ได้ค่ะ ได้หมดค่ะปลากระป๋องคลุกพริกป่นก็กินได้ค่ะ ตอนนี้กำลังนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปว่าเราทำอะไรกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศมืด มืดมากค่ะตอนนี้ นี่ อยู่ในครัวเล็กๆของเรานะคะ ครัวเล็กของผู้จัดการไม่ใช่ของจี <laughs> นี่ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เขาเรียกกระด้งกันกระสอบเพื่อจะมาอะไร
ใส่ข้าว
ใส่ข้าวค่ะ เพื่อจะมาใส่ข้าวเพื่อใส่ไปใน
กระติบข้าว
กระติบข้าวนะคะ นี่ค่ะ กระติบข้าวค่ะ เดี๋ยวใส่ข้าวเสร็จ แล้วก็ใส่เข้าไปในกระติบนี้ค่ะ พรมน้ำก่อนใช่ไหมคะ
จ้าอย่าให้มันติด
อย่าให้มันติด
จ้ะ
อือหือ คุณผู้จัดการฉัน นี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวมาแล้วค่ะ ตอนนี้ โอ้โห โอ้โห ข้าวเม็ดสวยมาก ข้าวที่ร้านนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะที่ร้าน
ข้าวที่ร้าน
นิ่ม
ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้อะคะ
ข้าวอย่าให้มันติด
อ๋อ
อย่าให้มันเหนียวเกินแบบไอ้นี่ติดมืออะเวลาเรากิน
อืม
ทอดออก
เออ เห็นไหมมันก็ยังไงก็ไม่ติดจริงๆนะ
เออ
โอ้ ดูค่ะ
ไอ้
ดูนางค่ะ <laughs> ท่านางค่ะ
ทานาง <laughs> ทานางก็กินค่ะ
นี่ค่ะ สุดยอด ต่อไปเราก็ ต่อไป
เราก็จะ
โอ้ เอามือเลยเหรอ ไม่ร้อนเหรอ
ใช่เฮ้ย ปั้นอย่างนี้ให้มันกลม
อ้าว คุณไม่ร้อนเหรอนะ อุ๊บ นี่
ปึ๊บ
อ๋อ
เอออย่างเงี้ย
โอ้ ให้จีทำไม่ได้เลยเนี่ย
นิ่มมากเลย
คนแถวบ้านจีเขากินข้าวสวยไง
อืมแถวแถวอุบลแถวนี้ก็จะทำอย่างนี้ปึ๊บ
อุ๊บ เออ มันก็เข้าไปข้างในพอดีเลยเนาะ
เออ นี่แหละ ปึ๊บ
แล้วก็ปิด เสร็จเรียบร้อย
จ้ะเรากินกับลาบ
เรากินกับลาบกินกับอะไรก็ได้ค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ เอาไปจี่ข้าวใส่เกลือก็อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ปรุงนี่เลยอะไรปรุงลาบ
ครับวันนี้มา ทำลาบให้กินครับผมอันนี้รวนไม่เรียบร้อยครับใช่ไหมใช่สับถูกไหม
เงิน
รวนรวนรวนหมูครับ ก็มีเครื่องใน จะเป็นมีสองหัวนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นเอ้ยไม่ใช่ไส้กรอกไส้กรอกแดงครับผมฮอทดอกก็จะจะทอดให้จนมันกรอบนะครับโอเคครับ
ฮอทดอก จนมันไหม้ค่ะถ้าถ้าไม่ไหม้ก็คือ
โอเคครับอ่ามาปรุงเลยครับอ่านี่ขั้นตอนมาปรุงแล้วนะครับ ใส่มะนาวไปครับจวดจ้าดจวดจ้าดครับยาวๆนะคลิปนี้ เยอะอยู่ด้วยครับมันเหมือนนิดเดียวนะหมู กิโลหนึ่งครับ ทานไปไม่เช้าไปละครึ่งโลเลยครึ่งโลครับ รวนทิ้งไว้แล้วก็มาอุ่นเนาะแล้วก็มาปรุงได้แล้วครับ ปรุงทีละหม้อทีละหม้อทีละจานทีละถ้วยครับเพราะว่ามันจะได้ เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะจะได้ไม่เซ้งเนาะรสชาติมันจะได้แบบเออโอเคโอเคครับ ปาดมะนาวหลายเอาแบบเปรี้ยวๆเลย <laughs> ครับขาดไม่ได้ครับผงนัวเหลือนิดเดียวโอ้โหขาดความแซ่บเลยทีนี้ นิดเดียวก็นิดเดียวครับไม่เป็นไรขาดไม่ได้ครับข้าวคั่วเนาะข้าวคั่วข้าวคั่วใส่หมดเลยตำเองนะข้าวคั่วนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
ป้าหมดแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตำใหม่ครับข้าวคั่วเดี๋ยวจะทำวิดูให้ดูวิธีการตำนะครับ ตำในขวดขวดเบียร์ครับพริกนี้ก็ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยครับ ครับพริกนี้ก็ตำเองตำเองทุกอย่างครับ ครับแล้วก็จะมีคำถามว่าทำไมไม่ซื้อเอาตำเองมันรู้สึกว่ามันสบายมันยังไงอ่ะมันเป็นรสชาติที่มันหอมมันรสชาติที่เราต้องการนะครับ
มันหอม
ไปซื้อเขามันไม่หอมมันเขาปั่นมาไหมครับ เราปรุงแล้วเราค่อยชิมกันเนาะถ้าได้ปั๊บค่อยใส่พวกต้นหอมผักชีลงไปครับ
ข้าวคั่วน้อยอะป้า
อืมได้อยู่ครับ ลาบใส่ข้าวคั่วเยอะมันก็จะเหนียวครับเอาก็นี่ครับแล้วแต่ความชอบนะ ผมชอบเนี่ยครับให้น้ำคลุกคลิกนิดนึงนี่ครับกินโอ้ยปลาตามแซ่บๆครับ จารู้กินมาแล้ว พอรสชาติได้ปั๊บขั้นตอนนี้เราก็จะจวดจวดสมุนไพรลงไปครับ ต้นหอมผักชีใบเลื่อยอ่ามันมะกรูดมะกรูดครับผมแล้วแต่ความชอบครับ ใส่เยอะก็หอมหน่อยครับใส่น้อยก็หอมเหมือนกันครับข้าวคั่ว เนี่ย
เอาใกล้
เพิ่มสีสันด้วยนะตรงนี้ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนิดๆครับผม ใช่เลย เดี๋ยวตักใส่จานให้ดูสักจานครับเนาะจะดูว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ มา เรียบร้อยครับนี้ นี่ เดี๋ยวจานหนึ่งครับ อ่า เดี๋ยวชูวดลงบนจานครับ วิธีผักผักกาดขาวอะไรพวกนี้นะตกแต่งด้วยขอบๆนี้ครับสวยงามครับ
อืมอ่ะของอร่อยไม่ต้องตกแต่งหรอกค่ะ
ไม่ใช่พูดถึงไงความสวยงาม ความสวยงามครับเข้าใจด้วยนะครับ
ค่ะเข้าใจค่ะคนอ่ะ
โอเคครับ ครับหมายถึงความสวยงามไม่ใช่ความอร่อยครับ <laughs> นี่เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ จิ้มกิน
ผู้จัดการใส่ถ้วยนี้ไปใช่ไหม
นี่ก็คือข้าวเหนียวครับ กับลูกค้าเอาลูกค้าวันนี้มากิน มานั่งรอกินข้าวเหนียวแล้วครับข้าวเหนียวสวยๆครับผม
ที่ไปนึ่งมาเมื่อกี้ค่ะมีคลิปอยู่
แล้วก็ผักผักไม่ต้องพูดถึงครับเยอะแยะครับผม
ดู
วันนี้ประมาณนี้เนาะลากันไปก่อนครับกับลาบง่ายๆครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ